วิ่ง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 เขาวิ่งเขาวิ่ง เขาวิ่งเขาวิ่ง
พี่สีมีอะไรจะพูดแจ้งหน่อยไหมครับพี่
พี่พี่สีมีอะไรจะพูดไหมคะ
แจ้งหน่อย
ยี่สิบหก มกราคม สองห้าหกเจ็ด พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว รองผู้บัญชาการ นำกำลังตำรวจปปป สนธิกำลังร่วมกับเจ้าหน้าที่ปปทและปปช ซ้อนแผนจับกุมนายศรีสุวรรณจรรยา ผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดิน และนักเคลื่อนไหวชื่อดัง สำหรับปฏิบัติการครั้งนี้ สืบเนื่องจากได้รับเรื่องร้องเรียน จากนายณัฐกิจของทิพย์ อธิบดีกรมการข้าว ว่าได้ถูกนายศรีสุวรรณจรรยา พร้อมด้วยนายเจ๋งดอกจิก ร่วมกันขู่เข็นเรียกเงินจำนวน สามล้านบาท ก่อนจะมีการเจรจาต่อรอง เหลือเพียง หนึ่งจุดห้า ล้านบาท เพื่อแลกกับการยุติเรื่องร้องเรียน โครงการสนับสนุนลดต้นทุนการผลิตด้านการปลูกข้าว และโครงการปรับปรุงการผลิตสำหรับผู้ปลูกข้าว โดยอ้างว่าพบข้อพิรุธที่ส่อไปในทางทุจริต
อธิบดีเนี่ย ท่านยืนยันในข้อเท็จจริงว่า กลุ่มบุคคลพวกนี้ไปร้องเรียนท่านเนี่ยไม่เป็นความจริง แล้วท่านก็ มีการพูดคุยเคลียร์เจรจากัน นอกรอบแล้ว นะครับแต่ก็ยังยืนยันที่จะ ให้ดูแล สามโล นะครับสามโลนี่ก็รู้กันนะว่าเท่าไหร่ นะครับแต่มีการ ต่อรองกันเหลือโลครึ่ง นะครับ ซึ่งจากการต่อรองเหลือโลโลครึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องของ อ่า ผู้เสียหายเนี่ย ท่านบอกว่าเคสเคสเนี้ยท่านไม่ยอม ท่านก็เริ่มเก็บพยานหลักฐาน เป็นลำดับลำดับมาทั้ง ไลน์ ทั้งวิดีโอทั้งอะไรต่างๆข้อมูลต่างๆ เก็บรวบรวมมา จนมีความชัดเจน ในเรื่องของความผิด ก็เดินทางมาพบกับเจ้าหน้าที่ ก็คือปปป.เพื่อขอความเป็นธรรม และขอให้ กอบกู้ชื่อเสียงเขาด้วย ข้อเท็จจริงที่ ผู้เสียหายส่งมาเนี่ย มีหลักฐาน น่าเชื่อว่า กลุ่มบุคคลกลุ่มนี้ มีพฤติกรรม ที่ส่อไปในการกระทำความผิด และก็มีพยานหลักฐาน บ่งชี้ หนักและ มีน้ำหนัก นะครับ นะครับ เราได้ ตรวจสอบข้อมูลต่างๆแล้ว นะครับแล้วก็ ดำเนินการในส่วนที่เพิ่มเติมพยานหลักฐาน กับตัวเป้าหมายสำคัญ นะครับที่อยู่ในในกลุ่มนี้อีกเพื่อให้ ครบถ้วนองค์ประกอบนะครับก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือน ในการรวบรวมพยานหลักฐานต่อ นะครับรวมกับผู้เสียหายอีกประมาณสักสามเดือน ทั้งหมดเนี่ยเก็บรวบรวมหลักฐาน ยาวนานมาประมาณสี่เดือน จนได้หลักฐานน่าเชื่อว่ามีน้ำหนักพอจึงไปดำเนินการ ขอ ศาลทุจริตการขออนุมัติหมายจับผู้ต้องหาทั้งสามคน เคสนี้มันมีบัญชีม้าเข้ามาเกี่ยวข้องอีกนะครับแล้วก็มีการ อ้างไปถึงผู้ใหญ่แต่เราไม่เชื่อเรายังไม่เชื่อนะครับเพราะว่าผมยังมองว่า กลุ่มกลุ่มนี้มีพฤติกรรม ที่ทำเป็นขบวนการ นะครับ นะครับ เบื้องต้นเนี่ยศรีสุวรรณยังปฏิเสธ นะครับแต่ก็เท่าที่ผมคุย ตอนหน้างานตรงนั้นเนี่ย ท่านยอมรับว่ามีคนเอาเงินมาให้จริง แต่มายัดเยียดให้ นะครับไอ้ตรงนั้นก็ว่าไปนะครับแต่ ผมยืนยันว่ายืนยันว่าการทำงานทุกอย่างอยู่พื้นบนพื้นฐานของพยานหลักฐาน มีเหตุมีผลในตัวของมันเองนะครับ
เห็นบอกว่าในระหว่างที่เจ้าหน้าที่เข้าไปทำการตรวจค้นและจับกุมคุณศรีสุวรรณมีการโยนเงินทิ้งไปหลังบ้านนี้จริงเท็จแค่ไหนคะ
คือข้อเท็จจริงเนี่ยก็ เป็นประมาณนั้นนะครับเพราะว่า หลังหลังจากมีการส่งมอบเงิน ที่หน้าบ้านแล้วเนี่ยเราให้แขวนไว้ แล้วก็ให้ผู้เสียหายเนี่ยกลับได้เลย นะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ได้ เฝ้า ติดตามพฤติกรรมอยู่หน้าบ้านเนี่ยเกือบชั่วโมง นะครับจึงจึงเข้าเอาหมายค้นเข้า ช่วงที่เอาหมายค้นเข้าเนี่ย ก็พบว่าในบ้านเนี่ย เกิดเหตุการณ์ไม่ปกติก็คือมี มีคนวิ่งที่จะหลบหนีไปทางหลังบ้าน แต่คือเจ้าหน้าที่ได้ล้อมบ้านไปแล้วนะครับก็เลยไปไหนไม่ได้ แต่ก็ ยังไม่รู้จริงๆทีแรกยังไม่รู้ว่ามีการโยนสิ่งของทิ้งไว้ตรงไหนยังไง แต่เมื่อเจ้าหน้าที่เห็นคนวิ่งเนี่ยก็เลย เข้าไปในพื้นที่เข้าไปในบ้านเพื่อที่จะ จับกุม ก็พบว่าพบในศรีวันในบ้าน นะครับ จากการสอบถามเนี่ย ว่า เอ่อ เงิน จำนวนห้าแสนที่แขวนอยู่ที่ประตูเนี่ยไปอยู่ที่ไหน แกก็พาไปหยิบเงินนะครับแกรับสารภาพเองแกพาไปหยิบเงิน แต่เงินเนี่ยที่ที่ไปโยนอยู่ใต้ ริมรั้ว ใต้ถุนมะม่วงเนี่ยมันไม่มี มันไม่มันมีถุงกระดาษสีดำด้วย นะครับถ้าถ้าตามพยานหลักฐานเนี่ย แต่ข้อเท็จจริงก็คือ เงินเนี่ยมันใส่ไปกระเป๋าไปเฉยๆเขาหยิบแต่เงินไปแล้วไปใส่ถุงดำแล้วก็ไปโยน ก็คือข้อเท็จจริงก็คือเขายอมรับว่ามีคนเอาเงินมาให้ในวันนี้แต่ปฏิเสธว่าเขาไม่ได้เรียกรับ
มาแล้วมัมยุคนน้ำหนักสามร้อยห้าสิบกรัมบวกบวกชุดละหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือจะกดข้อความใน inbox ก็ได้นะครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube ลิงก์ไลน์จะอยู่ด้านล่างนะครับนี่คือสุดยอดมัมของยุคนนะครับมีจำนวนสองชิ้นด้วยกันเราทำเราหมักเป็นหม่ำเนื้อนะครับเป็นหม่ำเนื้อเราทำเราหมักเราตากประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงกำลังดีคุณผู้ชมไปถึงบ้านนะครับจะเอาไปทอดไปย่างไปจี่ไปเวฟได้หมดนะครับหรือถ้าคุณผู้ชมอยากได้ความเข้มข้นมากกว่านั้นเพราะผมย้ำว่าเราทำด้วยความพอดีนะครับคุณผู้ชมก็เอาไปตากไว้สักวันหนึ่งก็ได้สองวันก็ได้เพื่อเพิ่มรสชาติที่เปรี้ยวนะที่ถึงใจมากยิ่งขึ้นนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาชื่อยุคนของชุมชนสนับสนุนพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่ผิดหวังอยู่แล้วนะครับที่คุณผู้ชมติดตามอาหารการกินของผมมาโดยตลอดช่วยส่งเสริมชุมชนชาวบ้านสนับสนุนทีมข่าวสนับสนุนยุคนนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับได้สองชิ้นเนี่ยเนื้อเนื้อเน้นๆเลยไหมอันนี้เนื้อเนื้อวัวนะฮะหม่ำเนื้อวัวเนื้อเนื้อดูเลย น่าทานเป็นอย่างมากนะครับ เป็นอาหารพื้นถิ่นของทางพี่น้องชาวภาคอีสานวันนี้ยุคนบุกทางภาคอีสานแล้วนะฮะชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นสนใจเพียงว่าสนใจสนใจเข้ามากล้าการันตีว่าดีคุณภาพดีสดสะอาดอย่างแน่นอนและก็ทำกลางๆนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปรับประทานได้เลยนะครับปรุงสุกหรือคุณผู้ชมจะเอาไปตากเพิ่มเติมตามสไตล์ของหม่ำในพื้นที่ภาคอีสานของดีอ่ะคุณผู้ชมดูดีๆนะฮะน่าทานมากดูเนื้อมันสินะอือหือนะครับดูไส้ดูเนื้อนะครับเนื้อเนื้อเน้นๆชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับจะบอกว่าหม่ำเนี่ยนะเป็นน้องของแหนมก็ได้นะแหนมนี่ประสบความสำเร็จมากขายมา สามสี่ ปีแล้วนะครับสินค้าอันดับหนึ่งของไปรษณีย์อำเภอปัวจังหวัดน่านแหนมยุคนขึ้นชื่อมากๆนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นหนึ่งชุดจะมีสิบชิ้น พร้อมพริกขี้หนูเห็นไหมฮะพริกขี้หนูหนังหมูเนื้อหมูนะครับหนึ่งชุดมีสิบชิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือจะกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับผมกล้าการันตีสี่ปีไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับพริกขี้หนูสวนอย่างดีนะครับใช้หมูใช้หนังหมูอย่างดีเป็นสูตรของคนเมืองปัวจังหวัดน่านหรือที่เรียกว่าจีนส้มไม่ใส่สารอะไรใดๆทั้งสิ้นได้กินแล้วจะติดใจนะครับใครที่กินอยู่แล้วเนี่ยนะครับชื่นชอบแล้วก็สั่งซื้อเป็นประจำเนี่ยนะครับก็ช่วยรีวิวหน่อยละกันนะครับในคอมเมนต์นะครับเพราะว่า กล้าการันตีอีกไม่นานเกินรอหลังจากนี้จะเป็นสินค้าระดับประเทศนะครับเพราะเรากำลัง พัฒนากลุ่มชาวบ้านนะกลุ่มแม่ครัวพัฒนาโรงเรือนให้มันมีขนาดใหญ่ได้มาตรฐานที่จะสามารถเอาไปขายทุกร้านในประเทศไทยแล้วส่งออกนะฮะส่งออกรอติดตามความสำเร็จความยิ่งใหญ่ของซอฟต์พาวเวอร์ที่อำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับเราใช้เวลากว่า สามถึงสี่ ปีนะครับที่ศึกษาพัฒนาแล้วก็ทดลองการขายจนเป็นที่ยอมรับของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศแหนมยุคนกล้าท้าให้ลองนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับแล้วน้องใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นจีนนึ่งยุคนนะครับน้ำหนักสามร้อยกรัมราคาสองร้อยห้าสิบเก้าบาทมาพร้อมกับนี่ฮะน้ำพริกข่าน้ำพริกข่าสูตรเมืองปัวเหมือนกันจังหวัดน่านนี่ผมกล้าการันตีเลยนะฮะเป็นจีนนึ่งเป็นเนื้อวัวนะครับเป็นเนื้อวัวกับน้ำพริกข่าที่อร่อยที่สุดนะที่ผมเคยกินมา เลยก็ว่าได้ผมกล้าพูดนะไม่งั้นผมไม่เอามาขายนะฮะคุณผู้ชมครับ จีนเนี่ยเป็นเนื้อวัวเห็นไหมฮะมันจะมันจะเป็นการนึ่งนะครับนึ่งไม่มีน้ำมันนะฮะแล้วก็จะใช้เลือกเนื้อเนื้อวัวกับเอ็นเห็นไหมฮะ มันจะน่าทานมันเหมือนเป็นเอ็นแก้วอ่ะเอ็นแก้วผสมกับเนื้อนะเวลาเอาไปนึ่งเวลาเอามาทานแค่ไปอุ่นคุณผู้ชมเอาไปอุ่นจะเอาเวฟก็ได้คุณผู้ชมจะเอาไปนึ่งซ้ำก็ได้นะครับได้หมดเลยนะ เนื้อนี่อย่างดีนะ อย่างดีใช้คำว่านี้น้ำพริกข่าก็สูตรต้นตำรับเลยคุณผู้ชมครับหาทานยากนะครับนี่ทำมาจากข่านะครับถือว่าเป็นเมนูที่ค่อนข้างดีต่อสุขภาพมากๆแล้วก็รสชาติดีด้วย จีนนึ่งหรือว่าเนื้อนึ่งน้ำพริกข่าน้ำหนักสามร้อยกรัมราคาสองร้อยห้าสิบเก้าบาทสองร้อยห้าสิบเก้าบาทนะฮะสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาสินค้าทุกอย่างผ่านการทดสอบผ่านการเคี่ยวกรำจากผมยุคนและที่สำคัญสนับสนุนชาวบ้าน อย่างแน่นอนนะครับชาวบ้านมีรายได้ชาวบ้านมีมี กำลังใจมีงานกระจายไปสู่ท้องถิ่นทีมข่าวยุคนปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับก็มีรายได้เข้ามา support เพื่อหล่อเลี้ยงองค์กรมีเงินว่าจ้างพนักงานใช้จ่ายทรัพยากรค่าน้ำค่าไฟค่ารถยนต์ค่ากล้องค่าตัดต่ออะไรต่างๆนานานะครับและที่สำคัญนะครับมันเป็นการส่งเสริม สินค้าของภูมิปัญญาไทยที่อร่อยที่สุดอย่าลืมนะฮะสนใจเพียงว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube หรือเข้าไปในกล่อง Inbox ของข้อความก็ได้ครับ